กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคพลังชล ผมขออภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศ วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบ เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับประเทศไทย ที่หยุดชะงักมานานกว่า 10 ปี ตั้งแต่มีการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อปี 2545 ด้วยงบลงทุนประมาณ 150,000 ล้านบาท ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 45 ล้านคนต่อปี แต่ในปี 2555 มีผู้โดยสารมาใช้บริการถึง 51 ล้านคน ซึ่งเกินจากขีดความสามารถในปัจจุบันที่รองรับได้แล้ว นับว่าเป็นการตัดสินใจของ รัฐบาลในอดีตที่มีความกล้านะครับที่จะผลักดันโครงการระดับใหญ่เช่นนี้ หากไม่มีการผลักดันโครงการเช่นนี้นั้นผมคิดว่า ประเทศไทยนั้นจะสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับ ประเทศไทยในด้านของการท่องเที่ยวและการลงทุนเป็นจำนวนมหาศาล ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปลายปี 2558 เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้อง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ทัดเทียมกับประเทศในกลุ่มอาเซียน ซึ่งมีตลาด ที่ใหญ่มีประชากรกว่า 600 ล้านคน และมีมูลค่าทางระบบของเศรษฐกิจกว่า 60 ล้านล้านบาท แต่เมื่อมาดูตัวเลขในการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันด้านโครงสร้างขั้นพื้นฐานแล้วนั้นน่าใจหายครับ ประเทศไทยอยู่ในระดับอันดับที่ 49 เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ มาเลเซียที่อันดับ 2 และอันดับที่ 29 นอกจากนี้ต้นทุนในการแข่งขันด้านระบบการจัดส่งสินค้าหรือโลจิสติกต่อ GDP เราก็อยู่ในระดับ 15.2% ของ GDP ซึ่งเป็นภาระที่สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์และมาเลเซียที่ 13 ที่ 8% นะครับและ 13% ดังนั้นถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเอกชน ทั้งไทยทั้งชาวต่างชาติ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลในการลงทุน ของรัฐบาลที่ชัดเจน และมีความต่อเนื่องให้ความมั่นใจว่าโครงการต่างๆนั้นจะต่อเนื่องต่อไปแม้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ท่านประธานครับ ในบัญชีท้ายพรบนี้ได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้ 3 ยุทธศาสตร์ ในเวลาที่จำกัดผมขอพูดถึงยุทธศาสตร์ที่ 2 เกี่ยวข้องกับ connectivity นั่นคือการเชื่อมโยง การโดยสารและการลงและการขนส่งนะครับเพื่อเชื่อมโยงในภูมิภาคทั้งประเทศ ซึ่งมีหลายโครงการอาทิเช่น โครงการในการสนับสนุนนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ซึ่งได้จัดสรรงบประมาณมาเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดในท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งได้มีการรองรับปริมาณขนถ่ายตู้สินค้า อยู่ที่ 5 ล้านตู้แต่ปัจจุบันนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น 6 ล้านตู้แล้วเป็นต้น โครงการรถไฟความเร็วสูง 4 เส้นทางนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพนครราชสีมาหนองคาย กรุงเทพหัวหินสงขลา และส่วนต่อขยายของสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตลิงก์ไปยังฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยาระยองซึ่งเป็นการเดินทางทั่วภูมิภาคของประเทศ ซึ่งในโครงการสุวรรณภูมิไปยังระยองนั้น ถือว่าเป็นเส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุด เพียง 221 กิโลเมตรและลงทุนเป็นจำนวนเงินที่น้อยเช่นกันนะครับถ้าเทียบกับ 4 สายทาง เมื่อดูจากตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในปี 2555 จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ รถไฟจะผ่านเนี่ยนะฮะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปถึง 1,500,000 คนนำรายได้ให้กับประเทศประมาณ 2,000 ล้านบาท ส่วนในจังหวัดชลบุรีมีนักท่องเที่ยวเข้าถึง 11 ล้านคนทำรายได้เข้าประเทศ 95,000 ล้านบาทและใน 80% นั้นเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปยังเมืองพัทยาถึง 8 ล้านคนในจังหวัดระยองมีนักท่องเที่ยว เข้ามาสู่จังหวัด 4,600,000 คนนะครับทำรายได้ 18,000 ล้านบาท และในอนาคตถ้ารัฐบาลมีงบประมาณที่เพียงพอจะจัดสรรงบประมาณไปยังจังหวัด จันทบุรีและตราดนั่นก็จะเป็นการเชื่อมโยงทั้งระบบสู่ประเทศสู่จังหวัดในภาคตะวันออกนะครับจะทำให้เกิดการสร้างงานเกิดการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ลดปัญหาด้านจราจรและการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปี 2562 ซึ่งมีการคาดการณ์ทางตัวเลขเศรษฐกิจของททท.ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยว มายังเฉพาะจังหวัดชลบุรีอย่างเดียวถึง 20 ล้านคนสร้างรายได้ เข้าประเทศถึง 200,000 ล้านบาทดังนั้นจึงถือว่าเป็นเส้นทางที่คุ้มค่าต่อการลงทุนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอฝากความห่วงใยของพี่น้องประชาชนผ่านไปยังท่านประธานเพื่อไปสู่รัฐบาลว่า อยากจะให้รัฐบาลนั้นมีมาตรการในการตรวจสอบในการป้องกันการทุจริตอย่างเป็นระบบ ให้ประชาชนทุกภาคส่วน ได้มีการตรวจสอบโครงการได้ทุกขั้นตอนนะครับเพื่อเกิดความโปร่งใสแล้วก็ให้ประชาชนทุกท่านนั้นได้ร่วมกันนะครับที่จะร่วมกันตรวจสอบและในประเด็นสุดท้ายในเรื่องของหนี้สาธารณะ ที่ปัจจุบันนั้นอยู่ร้อยละ 44 ของ GDP และรัฐบาลเองก็คาดการณ์ว่าในโครงการ 7 ปีต่อจากนี้ไปนั้นจะมีหนี้สาธารณะไม่เกินร้อยละ 50 ซึ่งถืออยู่ในวินัยของ การคลังที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราอาจจะมีปัจจัยปัญหาภายนอกที่ภายนอกประเทศที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากเสนอให้ ทางรัฐบาลนั้นได้พิจารณาในการปรับลดการใช้จ่ายในโครงการพิเศษที่ใช้งบประมาณสูงเกินความจำเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมต่อไปเพื่อให้เกิดการพัฒนา ระบบโครงข่ายที่มีความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าหนี้สาธารณะนั้นจะไม่เกินจากระดับที่มีความเหมาะสมได้ขอบคุณครับ